ครับ ในพื้นที่แต่ละจังหวัด การเสียชีวิตและบาดเจ็บจากการดื่มสุราแล้วขับเนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องใหญ่มากและเป็นเรื่องสำคัญมาก วันนี้ต้องขอบคุณนะครับ ทางหน่วยทางแขวงทางหลวงที่มีโอกาสให้พวกเราได้แขวงทางหลวงบึงกาฬกรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมพื้นที่จังหวัดบึงกาฬณ บัดนี้ครับ
ครับผม ครับ <laughs> ไม่ทันครับท่านนายก สองสามครับ <laughs> แล้วยิ้มด้วยครับ อันนี้จะเป็นภาพที่เรา
3 2 1
ปรบมือครับ อันนี้เป็นรถของสายตรวจทางหลวงนะครับตำรวจทางหลวงบึงกาฬนะครับ ก็จะมีรถฉุกเฉินของหน่วยเคลื่อนที่บริเวณ หน้าแขวงทางหลวงนะครับ เป็นรถ ฉุกเฉินมีรถ service นะครับ มีอุปกรณ์ทุกอย่างภายในรถนะครับ
บาลก็แจกอะมารู้อยู่แล้วนะเอาไปกินด้วยแล้วโรงพยาบาลก็กิน มารับผู้ใหญ่ไว้นะ
จะกลัวคนเชียร์จะกลัวเห็นตำ
สวัสดีครับ
ขับขี่ปลอดภัยนะครับคาดเข็มขัดนิรภัยนะครับ เอาไม่ขับ แจกเลยพี่แจกเลยแจกเลยท่านผอแจกเลย
ต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนทุกท่านนะครับในทุกๆปีเราก็จะมี
โอเคโอเค
จากหลายหน่วยงานนะครับ
ได้เนาะ ได้ครับจอดไหนจอดไหนเนี่ย ให้จอดนะครับ เผื่อผมถูกต้องขนส่งจะได้ตรวจสอบว่าถูกต้องไหมไงขนส่งไง
ออกจากสอดอตรวจอยู่
เจอแล้วนะ พอแล้วพอแล้ว
โอเค
ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬ หัวหน้าส่วนราชการกระผมศัตรูพ่ายคชราชผู้ประสานงานเครือข่ายองค์กรนอกจังหวัดบึงกาฬ
แล้วก็น้ำดื่มจากทางขนส่งจังหวัดบึงกาฬนะครับกรมการขนส่ง ผู้ว่าทางนี้แผนที่นะแผนที่ประเทศไทยของกรมทางหลวงเรานะครับ ครับนายกดไลค์ครับนายกดไลค์ เยี่ยมทุกคน
แล้วก็ทำให้คนที่เดินทางไปมาในช่วงของบึงกาฬเราเนี่ยสามารถปลอดภัยรวมถึงต้องขอบคุณเจ้าของสถานที่ด้วยนะวันนี้นะครับมันยิ่งกว่าสร้างเจดีย์7ชั้นอีกถ้าท่านช่วยชีวิตคนได้2คนนี่ยิ่งเจดีย์14ชั้นหรือว่า งั้นก็ช่วยชีวิตคนได้เยอะๆก็จะได้เจดีย์เยอะๆแล้วกันก็ไปได้รับบุญกลับไปแล้วก็มีความสุขในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ท่านทำบุญแล้วขอให้ท่านและครอบครัวท่านมีความสุขและปลอดภัยในการเดินทางด้วยครับขอบคุณครับ
นะครับ แล้วก็เข้าสู่พิธีเปิดโครงการอาชีวะอาสาร่วมด้วยช่วยประชาชนตรวจก่อนใช้ปลอดภัยแน่นอน มือขวาครับทำเครื่องหมายถูกครับไว้ที่หัวใจด้านซ้ายครับเป็นเครื่องหมายบอกว่าพวกเราชาว ครับขอบพระคุณนะครับท่านประธานในพิธี
อ๋อโอเค
ของทั่วไปครับ
บริการในการซ่อมแต่ทีนี้เนื่องจากเทศกาลที่เฉลิมฉลองที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระชนมายุครบ6 รอบนะคะจึงมีนโยบายของ
ชิมสักคำนะครับปลาร้าทรงเครื่องนะ
อ๋อปลาร้าทรงเครื่องด้วยเหรอ
ครับต้องไข่มันนะครับนายท้องมันครับท้องมัน
ใช้อย่างนี้
มือเลยครับมือเลย
ใช้มือเลยนะ
เตรียมน้ำล้าง น้ำเปล่า เครื่องเคียงครับนาย
เคียงดีกว่า